อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาชีพกันนะคะ อาชีพคือการทำมาหากินของมนุษย์ เป็นการแบ่งหน้าที่ในการทำงานของคนในสังคม บุคคลที่ประกอบอาชีพจะได้ค่าตอบแทน หรือรายได้นำไปใช้ในการดำรงชีวิต และสร้างมาตรฐานที่ดีให้แก่ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ เด็กๆ คะ เรามาดูกันว่า อาชีพต่างๆ นั้นมีอาชีพอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง คุณครู หมอ พยาบาล ตำรวจ ทหาร พ่อค้า แม่ค้า ชาวนา ชาวไร่ เชฟ นักบิน แอร์โฮสเตส และยังมีอีกมากมายนะคะ แล้วถ้าพวกเด็กๆ โตขึ้น พวกหนูอยากเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย แต่ที่สำคัญนะคะ พวกหนูจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นเด็กดีก่อนนะคะ คุณครูเชื่อว่าฝันของหนูจะเป็นจริง แล้ววันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์